แจ้งข่าวด่วนรัฐบาลเอาจริง เตือนประชาชนทั่วประเทศอย่าทำเด็ดขาด ใครฝ่าฝืนมีโทษหนัก คุก สาม ปี ปรับ หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งข้อมูลข่าวสารที่ลุงพันธ์จะนำมาแจ้งในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับทุกๆคนรีบฟังด่วนก่อนพลาดครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพันธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญนำมาประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ หลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัส โดยเริ่มใช้จ่ายวันแรกไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับ และล่าสุดนะครับทางรัฐบาลเขาก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ห้ามขายสิทธิ์ หรือนำสิทธิ์คนละครึ่งพลัสไปแลกเป็นเงินสดเด็ดขาด ใครฝ่าฝืนมีความผิดฐานฉ้อโกง มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับ หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ โดยท่านนายกอนุทินนะครับ ท่านได้สั่งการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามกลโกงของร้านค้า ที่โฆษณาเชิญชวนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส นำวงเงินตามสิทธิ์มาแลกเป็นเงินสด ให้ดำเนินการจับกุม และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยการแลกวงเงินสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นเงินสด ถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับ ฐานร่วมกันฉ้อโกง ทางผู้แลกและผู้รับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และต้องคืนเงินให้แก่รัฐบาลทั้งจำนวนที่เคยรับไปแล้ว รวมถึงอาจถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นๆของรัฐอีกด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ ใครที่กำลังคิดจะไปแลกสิทธิ์คนละครึ่งพลัสเป็นเงินสด ฟังข่าวนี้แล้วคิดทบทวนใหม่ได้นะครับ ที่ลุงพันธ์ต้องมาย้ำเตือนทุกๆวันแบบนี้ ก็เพราะว่าเป็นห่วงไม่อยากให้พี่น้องประชาชนพลาดหลงไปทำผิดเข้านะครับ เพราะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย อย่าเห็นแก่เงินเพียงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลเขาสามารถตรวจสอบได้ง่ายมากเลยนะครับ หากถึงข่าวซวยขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลเขาตรวจสอบเจอขึ้นมา นอกจากคุณจะโดนยึดเงินคืนแล้ว ยังมีความผิดตามกฎหมายฐานฉ้อโกงอีกด้วยนะครับ มีโทษจำคุก สาม ปี ปรับสูงสุด หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังจะโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นๆของรัฐอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรที่เขาห้ามก็อย่าไปฝืนทำเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียหรอกครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้กันจบแล้ว หากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ